สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ อยู่กับผม Hasawa วันนี้ก็มี deck มาขายอีกเช่นเคยนะ และเรายังอยู่กับ Ms. Marvel ครับ โดย deck ที่นำมาเล่นกับ Ms. Marvel ในวันนี้นะ จะเป็น Zabu Darkhawk นั่นเองครับ เพราะว่า Ms. Marvel ก็เป็นการ์ด cost สี่ที่มีค่าเท่ากับ Darkhawk แล้วก็เป็น ongoing เหมือนกัน Zabu จึงลดค่าไล่ drop สี่ได้ดี แล้วก็เล่นกับ Onslaught ได้เช่นกันครับ ขอเริ่มแนะนำการ์ดกันทีละใบก่อนเลยเนาะ ใบแรกเป็น Nebula ครับ เป็น drop หนึ่งที่เอามาทิ้งไว้เฉยๆนะ เพื่อว่าให้สามารถ Ms. Marvel เติมพลังได้นะครับ แล้วก็วางทิ้งไว้ก็สามารถโตขึ้นเรื่อยๆถ้าอีกฝ่ายไม่เล่นได้เช่นกัน ต่อมาเป็น Clock ครับ เป็น drop หนึ่งนะ เอาไว้เพิ่มพลังให้ Darkhawk ให้ดีครับ เพราะว่าสับหินไปหนึ่งใบนั่นเอง ต่อมาก็เป็น Black Widow ครับ เป็น drop สองนะ ใส่เข้ามาเพื่อว่าทำให้อีกฝ่ายจั่วไม่ได้ แล้วก็มี Widow Bride ขวางทางอยู่ฮะ เพิ่มพลังให้ Darkhawk ได้ อีกฝ่ายก็จะแพ้เลนได้ง่ายขึ้น เพราะ Widow Bride เนี่ยมีลบหนึ่ง power ครับ ต่อมาเป็น Zabu ครับ เอามาลดการ์ดของข้อสี่นะทำให้ใช้แค่สามนั่นเองครับ เป็นการ์ดที่เก่งมากใน deck นี้นะ ต่อมาเป็น Mister Fantastic ครับ turn สามที่ไม่มีอะไรเล่นเนี่ย Mister Fantastic เป็นคำตอบเลยครับ เพราะว่าสามารถกระจายพื้นที่ทำให้บวกสอง power ในทุกพื้นที่ได้นั่นเอง ต่อมาเป็น Cosmo ครับ หลักๆของ Cosmo ในหน้าที่ของ deck นี้นะ ก็คือเอามากัน Enchantress หรือ Rogue นั่นเอง เพราะว่าเรามีการ์ด ongoing ทั้งนั้นเลยนะฮะ สามารถกันให้ Ms. Marvel Onslaught หรือ Darkhawk เนี่ยไม่โดนขโมยหรือโดนใบได้นั่นเองครับ ต่อมาเป็น Rockslide ครับ ใส่มาเป็น drop สามนะครับ เพิ่มหินสองใบทำให้ Darkhawk โตขึ้นครับผม ต่อมาก็เป็น win condition หลักอีกหนึ่งใบก็คือ Darkhawk นะฮะ จะมีพลังสูงมากถ้าเราได้ Clock ได้ Black Widow แล้วก็ Rockslide นะครับผม ต่อมา drop สี่ครับเป็น Super Skrull ซึ่งใน meta ตอนนี้นะมีคนเล่น deck ongoing ค่อนข้างมากทำให้ Super Skrull เก่งมากใน meta ตอนนี้ แล้วก็เป็น cost สี่เล่นกับ Zabu ได้ดีเช่นกัน ใบต่อมาก็เป็น Ms. Marvel ฮะใบ key หลักของ deck อีกเช่นกันนะฮะ สามารถเพิ่มพลังพื้นที่ซ้ายขวาได้ ห้า ถ้าลงตรงกลางนะครับ ก็จะเก่งมาก power รวมๆจะเป็น สิบห้า power เลยทีเดียว ต่อมาก็เป็น Iron Lad ครับ ใน deck นี้ Lad ก็ค่อนข้างดีครับ เพราะว่าเป็น drop สี่มีพลัง หก แล้วก็ก๊อปความสามารถของการ์ดบนสุดนะ ไม่ว่าจะได้อะไรก็ค่อนข้างดีครับผม ใบสุดท้ายเป็น Onslaught ครับผม เอามา buff ความสามารถต่อเนื่องเป็น สอง เท่านะ ถ้าติดกับ Ms. Marvel ก็จะเพิ่ม สิบ หรือเป็น Darkhawk ก็จะแรงมากเลยเช่นกัน หรือว่าที่มี Super Skrull ที่ก๊อปปี้ความสามารถต่อเนื่องอื่นๆของอีกฝ่ายที่ดีมากเนี่ย Onslaught ก็เป็นตัวเลือกที่ค่อนข้างดีแล้วครับผม เอาละครับทุกคนก่อนจะไปดู gameplay กันนะครับ ก็รบกวนทุกคนนะครับ ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมด้วยนะครับ เมื่อลงไปกดกันแล้วก็รับชม gameplay กันได้เลย มาครับผม เปิด turn แรกพื้นที่แรกเป็นนีดาโบเลีย ไม่ค่อยดีสำหรับเราเท่าไหร่ครับ เพราะว่าเราถมพื้นที่ไม่ค่อยเก่งครับ ถ้าเขาถมที่เราก็จะแพ้ แต่เปิดมาเป็น Sunspot แบบนี้ อาจจะเป็น deck High Evo หรือเปล่า ที่ต้องการให้เหลือ Energy ลง Black Widow Tempo Board ไปก่อนแล้วกันครับ turn หน้าเรามี play Mister Fantastic กลางอยู่เนาะ แล้วก็อาจจะตามด้วย Ms. Marvel เนาะ ถ้าเขาไม่มีการ ongoing Super Skrull ก็ไม่ได้เล่นครับ Turn นี้เป็น turn ที่สอง เขาเล่นเป็นอะไรเอ่ย อ่า เป็นเลมูเรีย เราไม่เห็นนะ Murder World โอเคข้ามไป เราเล่น on curve นะ เป็น Mister Fantastic น่าจะดีกว่าฮะ Zabu มาช้าไปหน่อยฮะ ถึงจะมา turn เมื่อกี้ก็ติด เลมูเรียอยู่ดี เขาเปิดเป็น Magik ครับ มีเจ็ด turn นะ พร้อมกับส่งไทเทเนียให้เราหรือเปล่า ยังไง โอเค แล้วไทเทเนียมาฮะ เราเล่นแบ็ควิโดส่งวิโดไบให้เขาไป ตามด้วย Mister Fantastic ครับ อืม ผมอยากให้เป็น Ms. Marvel มากกว่า turn หน้าเล่นเป็นคอสโมกับ Zabu ได้ครับผม เล่นตาม curve ไปน่าจะดีที่สุดครับ เขาเป็นไวเปอร์ครับ เป็น deck ส่งของนะ ส่งวิโดไบของเรากลับมาครับผม แต่ก็เป็นผลดีนะ อย่างน้อยเราก็ได้ชกทีหนึ่ง
คู่ต่อสู้สนับ
ถ้าเขาเป็น deck ส่งของเนี่ย เรากลัวโลกหรือเอนชานเทสไหมเนี่ย ถ้าเขา snap ใส่มาด้วย เขามีเดบริหรือเปล่า กะถมที่เหรอ เธอท่า deck ส่งของมีอะไรอ่ะ แอนติง เดบรี ลูเคฮัสมา เซนติเนล เอ้ย เซนทรีไหม ส่งหรือวอย แต่เขาไม่มีไวเปอร์แล้วอ่ะ ผมว่าเราไปดูได้นะ เขา snap ทำไมเอ่ย อ๋อ เป็นวิดีโอไบต์ครับ ส่งวิดีโอไบต์กลับมา เราเล่นเป็น Play on Slot เนาะ เราเล่นวิดีโอไบต์ทางขวาไม่ได้นะ เพราะคอซ้ำกัน Ms. Marvel จะไม่ต่อยครับผม ผมว่าเรายังไปดูได้อยู่ เขาผ่านครับ turn หก โอเค เรามี play ไหนบ้างอะเรามี play แลดล็อกสไลด์ไหม เขาไม่ได้ส่งของ ไม่ได้ส่งของไม่น่าจะมีการ์ดต่อเนื่องให้ซูเปอร์สเกล ก๊อปปี้เนาะ แลดขวาล็อกสไลด์ขวาเป็น play ที่น่าจะ strong ที่สุด อืม ไปดูได้นะ โอเคเขาถอยแล้วครับ จี จี ครับผม
ชัยชนะ
มาลุยกันต่อครับ เปิด turn แรกเป็น Onslaught Citadel ค่อนข้างดีนะ สำหรับเราแล้วเราเป็น deck ongoing อยู่แล้ว ตรงกลางเป็น Murder World ครับ เล่นไม่ได้นะ ก่อน turn สาม สถานทูตวากันดาครับ เล่นเป็นล็อกสไลด์ไปก่อนได้ครับ เล่นตาม curve ไปก่อนนะ เขาเป็น Storm ครับปิดทิ้งไปเลยฮะ
พายุ อยู่ในมือข้า
โอเค งั้นเรามีแค่ play Iron Lad ซ้ายนะ แต่ซ้ายดีสุดครับ เขาเล่นเป็นตรงกลางฮะ เขาก็ได้เป็นเนบูล่า โอเค ไม่แย่ครับ น้อยทางซ้ายเราโตขึ้นเรื่อยๆแล้ว ถ้าเป็นแบบนี้เนี่ย เราเล่น Super Skrull ได้ครับ แล้วก็ทิ้งเนบูล่าขวาไว้ได้ Super Skrull จะก๊อป Ms. Marvel เขาได้นะ ค่อนข้างมีประโยชน์มาก เขาเล่นเป็นเจฟครับ เนบูล่าขวา เมดูซ่ากลาง ไม่ไหวเราหรือเปล่า ตอนนี้เรามี play ไหนบ้าง Onslaught ไปได้อยู่นะ ใช่ไหม ซ้ายขวาจะโตขึ้น แต่ตรงกลาง ตรงกลางจะแพ้นะ ขาดหนึ่งแต้ม เล่นเป็น Mister Fantastic Cosmo ก็ไม่ช่วยฮะ เกรดเท่ากัน เหมือนจะมี play เดียวคือ Onslaught กลางนะ มี play ที่ดีกว่านี้ไหม Black Widow นี่ไม่ดีแน่ เราเปิดก่อน เราลง Cosmo ไป ดักอะไรดี ไม่ช่วยหรือเปล่า ถ้าเป็น Onslaught เนี่ยทางซ้ายขวาบวกอีกอย่างละห้า กลางแพ้ไปแล้วอ่ะ ไปดูได้นะ เขาเป็น deck อะไรอ่ะ Ms. Marvel ที่มีเมดูซ่ากับเจฟ อืม สเปกตรัมไม่น่ามีอยู่แล้ว Doctor Doom หรือเปล่า ถ้าเป็น Doctor Doom เราน่าจะไหวนะ ไปดูได้ครับ โอเคเขายอมครับ จี จี ฮะ
ชัยชนะ
มาลุยกันต่อครับ เปิดที่แรกเป็นสูตรโคลนนิ่งเราเล่นคล็อกไปเลย ที่สองเป็น Stark Tower ฮะ เรา Zabu ได้ Zabu กลางแล้วกัน ถึงการที่กับ Zabu ยังไม่มาเลยสักใบ เป็นแกรมมาแลบครับผม อืม อยากเล่นแบ็กวิโดว์กับคล็อกมากกว่าแฮะ ได้เดอะฮักสองตัว เขายังไม่เล่นเลยนะ turn ที่สามแล้ว มาที่ turn ที่สี่ฮะ Ms. Marvel จะไม่บวกให้เดอะฮักทางขวานะ เพราะฉะนั้นแล้วเล่นไอออนแลดซ้ายดีกว่า น่าจะเป็น Super Skrull มา เขาเป็นหว่องครับ แล้วก็เวโรไบทางขวา งั้นผมเล่นเป็นล็อกสไลด์ซ้ายไหม เพราะว่าไอออนแลนด์เรากลายเป็นซูเปอร์สเกล ที่ซูเปอร์สเกลเราได้วงเขามา คอสโมไม่มาครับเกมนี้ ไม่งั้นเราดักว่องเขาได้แล้ว อ่าเขาพลาดครับ
ทุกอย่างพร้อมแล้ว
เขาจะเล่นเป็นมิสทิกก็เขาก็ป่วง เขาเล่นวิดีโอไบทางขวามาฮะ ถ้าเป็นแบบนี้เราเล่นคอสโมดักเลย โอเคเขายอมแล้วครับ จี จี ครับผม
ชัยชนะ
มาต่อกันครับผม เปิดไป Onslaught Citadel ทางซ้ายนะ เอาเล่นคอกซ้ายไปก่อนแล้วกัน safe safe ที่อื่นยังไม่รู้ว่าเป็นอะไรฮะ มือตอนนี้ไม่มี drop สองเล่นนะ turn สอง เขาเป็นหินแดงฮะ Reality Stone เปลี่ยนเป็น Mirror Dimension โอ้ ไม่แย่ฮะ ถ้า Mirror Dimension ได้เป็น Onslaught Citadel ก็จะดีกับเรามาก เรา Zabu ซ้ายเลย เป็น Soul Stone นะ ลบสองนะครับทีนี้ The Big House เล่นตัวใหญ่ไม่ได้เหรอ เรามีเพลแลดกลางอยู่ น่าจะดีที่สุด เขาเป็นอาร์เมอร์ครอบไว้ฮะ เราเป็นเอลแลนและก๊อปปี้ เป็นเนบิวล่า โอเค ไม่แย่แต่ตรงกลางเป็นออนตลอดเซเทลครับผม ดีนะ เราซูเปอร์สเกลก๊อปเป็นโซสโตนได้ฮะ เขาเป็นคาซาฮะ เป็นเด็กซ์ทานอสซูนะ เราก็ก๊อปคาซาเข้าไปด้วย ก๊อปโซสโตนเข้าไปด้วย ให้เป็นมิสเตอร์แฟนตาสติกกลางแล้วกัน อาจจะปิดด้วยออนสลอดกลาง เขาก็มีฮะมิสเตอร์แฟนตาสติกนะ อ่ะ เรามี play ปิดเดียวครับ คือออนสลอดตรงกลาง คิดว่าแรงอยู่นะ เพราะว่าเขามีทั้งคาซาทั้งมิสเตอร์แฟนตาสติกให้เราก๊อป ซูเปอร์สเกลเราก็จะเก่งมากครับ เขาเป็นสเปกตรัมฮะ ไม่ไหวเราฮะผม จี จี ครับ
ชัยชนะ